สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีเมนูเนื้อผัดน้ำมันหอยมาแบ่งปันครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยทานเมนูนี้แน่นอนครับหลายคนอาจจะทำเป็นแล้วครับก็ดูผมไปเพลินๆแล้วกันนะครับส่วนคนที่ทำไม่เป็นก็มาหัดพร้อมกับผมเลยครับมาเตรียมวัตถุดิบกันได้เลยครับขั้นตอนแรกให้เราหั่นกระเทียมเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับจากนั้นก็เห็ดหอมครับผมก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะครับส่วนวัตถุดิบวันนี้ก็มีแค่กระเทียมเห็ดหอมแล้วก็เนื้อนะครับซึ่งผมไม่ได้ใส่ต้นหอมนะครับเพราะว่ามีเด็กที่บ้านไม่ชอบครับเห็ดหอมผมก็จะใช้ประมาณ5ดอกนะครับก็สไลด์บางๆแล้วก็พักไว้แบบนี้ครับอันดับต่อไปก็เนื้อครับ อันนี้ก็เนื้อแดงโคขุนนะครับบังเอิญวันนี้เขาลดราคาครับก้อนนี้ก็300กรัมครับผมได้มาในราคา70บาทครับ ก็ถือว่าไม่แพงเลยครับถ้าเทียบกับราคาหมูนะตอนนี้ก็200กว่าบาทเหมือนกันครับจากนั้นก็มาจัดการเนื้อกันครับผมก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆตามแนวขวางแบบนี้นะครับเวลาทานก็จะทานง่ายและไม่รู้สึกเหนียวครับเนื้อก็จะสีแดงสดสวยมากเลยนะครับตรงนี้ถ้าใครชอบหนาๆก็จัดการไปตามชอบได้เลยนะครับหลังจากหั่นเสร็จแล้วให้เราพักไว้แล้วมาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับตามด้วยกระเทียมที่เราหั่นแว่นเตรียมไว้นะครับแล้วก็ผัดกับน้ำมันไปสักพักให้สลดน้ำมันแบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็ใส่เห็ดหอมลงไปได้เลยครับผมก็จะผัดกระเทียมกับเห็ดหอมไปสักพักจนเขาหอมแล้วค่อยใส่เนื้อลงไปนะครับ หลังจากที่ผมผัดกระเทียมกับเห็ดหอมสักพักเขาก็ได้ที่แล้วนะครับผมก็จะใส่เนื้อลงไปผัดเลยครับก็ให้เราใช้ตะหลิวค่อยๆแยกเขาออกมาจากก้อนนะครับตรงนี้ค่อยๆนะครับใจเย็นๆครับค่อยๆแยกเขาครับอย่าทำให้เขาเละนะครับถ้าหากว่าเนื้อไม่เป็นชิ้นเนี่ยก็จะดูไม่น่าทานเอานะครับ นี่ครับผมก็จะค่อยๆแยกแบบนี้นะครับแล้วก็ผัดต่อไปให้เขาสุกประมาณ 50% ครับแล้วก็จะมาปรุงรสกันเลยครับ การปรุงรสผมก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนชาซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยครับตรงนี้ไม่ต้องผัดนานนะครับทุกคนเนื้อผัดน้ำมันหอยเนี่ยไม่ควรจะผัดให้เขาสุกจนเกินไปนะครับเพราะถ้าเราผัดสุกจนเกินไปก็จะทำให้เนื้อแข็งกระด้างไม่อร่อยนะครับหลังจากที่ผมคลุกทุกอย่างเข้ากันแล้วผมก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปนะครับแล้วก็คลุกผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีครับนี่ครับเนื้อของเราก็ได้ที่แล้วนะครับหลังจากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเพื่อให้เขามีน้ำคลุกคลิกครับ ตรงนี้ก็คลุกให้เข้ากันแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับก็ให้เราตักใส่จานแบบนี้เลยนะครับหรือว่าจะตักราดข้าวไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมทานกันหลายคนผมก็เลยตักใส่จานกลางแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยพริกแดงครับเพื่อความสวยงามนี่เนื้อผัดน้ำมันหอยของเราก็เสร็จแล้วครับดูชุ่มฉ่ำน่าทานมากครับก็อย่าลืมไปทำตามกันนะครับสุดท้ายถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
I give you my heart.